สวัสดีค่ะ Atomy Curator ชอนอูจองค่ะ ฤดูใบไม้ผลิที่สดใสได้มาถึงแล้วค่ะ ในทางกลับกันก็มีหลายท่านที่กำลังกังวลกับผิวหน้าที่แห้งตึง แล้วก็ต้องเจอกับทั้งฝุ่นละออง และมลพิษอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ฉันจึงคิดว่าฤดูใบไม้ผลิเป็นฤดูกาลที่ Deep Cleansing มีความสำคัญมากที่สุดเลยล่ะค่ะ ดังนั้น วันนี้ฉันจะแนะนำผลิตภัณฑ์ Cleansing สาม ตัว ที่จะดูแลผิวอย่างสะอาดหมดจดให้กับทุกคนค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ฉันเตรียมมาในวันนี้ก็คือ สาม ตัวนี้เลยค่ะ อะโทมี่ Mild Cleansing Water Atomy Cleansing Wipe และ Div Pure Cleansing Oil ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดู Atomy Cleansing Wipe กันก่อนไหมคะ ระหว่างวันเราก็ต้องมีเรื่องที่ให้ต้องแก้เครื่องสำอางบ่อยเลยใช่ไหมล่ะคะ และมันก็มีขนาดที่เหมาะสำหรับการพกพามากๆ นี่คือกระเป๋าเครื่องสำอางที่ฉันพกทุกวันนะคะ เพราะมันมีขนาดเล็กมากๆ จึงสามารถใส่เข้าไปในกระเป๋าเครื่องสำอางได้เลย พกพาไปที่ไหนก็สะดวกมากเลยค่ะ แล้วทิชชู่ต้องสัมผัสกับผิวหน้าโดยตรงใช่ไหมคะ เราก็ต้องเช็คส่วนประกอบให้ดีหน่อยค่ะ มียีสต์เบต้ากลูแคนหมักเป็นส่วนประกอบ ทุกท่านคงจะรู้ดีกว่าฉันอยู่แล้วว่ามันเป็นส่วนประกอบที่ดีขนาดไหน นอกจากนี้ยังมีส่วนประกอบของน้ำมันลาเวนเดอร์ จะช่วยลดอาการเป็นพิษและการอักเสบลง และยังมีคุณสมบัติเป็นอโรมาเทอราพีด้วยค่ะ และแน่นอนค่ะว่าได้ผ่านการทดสอบความระคายเคืองต่อผิวมาแล้ว ได้รับการรับรองระดับ หนึ่ง อี ดับเบิลยู Green เลยค่ะ ได้ระดับหนึ่งนั่นเองค่ะ อันนี้หมายความว่ายังไงคะ คณะกรรมการด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ดับเบิลยู จี ของสหรัฐอเมริกาจะให้คะแนนระดับ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ ปกติแล้วถ้าอยู่ในระดับ หนึ่งถึงสอง เขาจะเรียกว่าระดับ Green ในกรณีของทิชชู่เราได้ระดับ หนึ่ง ระดับ Green หมายความว่าสามารถใช้ได้อย่างหายห่วง และข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือนี่ค่ะ ถ้าโดนน้ำนะคะ ฉันได้เตรียมน้ำไว้แล้ว ถ้าโดนน้ำปกติแล้ว ถ้าทิชชู่โดนน้ำ บางครั้งจะเกิดฟองสบู่ขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ฉันขยี้แบบนี้แบบนี้ แม้จะถูแรงๆ ฟองสบู่ก็ไม่เกิดขึ้นไม่ติดมือหรือที่ไหนเลยล่ะค่ะ ซึ่งจุดๆนี้ทุกคนจำไว้เลยว่าสามารถใช้ได้อย่างวางใจหายห่วงเลยล่ะค่ะ ต่อไปเป็นตัว My Cleansing Water ค่ะ Atomy My Cleanser ถ้าเราล้างหน้าบ่อยๆแล้ว มีหลายท่านที่รู้สึกว่าหน้าแห้งตึงค่ะ แต่ว่าด้วยตัวนี้เป็นกึ่งสกินแคร์ นอกจากคุณจะสัมผัสกับความชุ่มชื้นแล้ว พอถึงฤดูใบไม้ผลิ เซลล์ผิวที่ตายแล้วก็สะสมสะสมขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราก็สามารถดูแลเซลล์ผิวที่ตายแล้วไปพร้อมกันได้ด้วยแล้วค่ะ เพราะเป็น cleansing water จึงมีคุณสมบัติในการ cleansing ได้อย่างดีเยี่ยม เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้ทุกคนดูเองค่ะ สมมุติว่าเราแต่งเมคอัพตา ฉันจะลงอายไลเนอร์แบบกันน้ำนะคะ วิธีง่ายมากๆค่ะ คุณก็ใช้สำลีที่ใช้ทุกวันกับตัว cleansing water เราก็กดลงไปเลย ปั๊มปั๊มปั๊มลงไปสามครั้ง แล้วโปะลงไปเลยค่ะ โปะทิ้งเอาไว้ หลังจากทิ้งไว้สักพัก ฉันจะเช็ดออกดูนะคะ แบบนี้ค่ะ ดูสิคะ หายไปในพริบตาเลยแล้วค่ะ และส่วนประกอบจากธรรมชาติที่ใช้ ก็ผ่านการรับรองจาก ซี อี โอ Search ช่วยปลอบประโลมผิวเราให้ผ่อนคลายและสบายเลยล่ะค่ะ ต่อไปเราจะมาดู Deep Pure Cleansing Oil กันค่ะ อยากจะให้ทุกคนดูส่วนประกอบกันนะคะ คุณจะต้องให้ความสำคัญกับส่วนประกอบที่ชื่อว่าน้ำมันหมักโมนัสคัสทั้ง เจ็ด ไม่ว่าจะเป็น argan oil olive oil โดยเราจะนำน้ำมันสกัดธรรมชาติ นำโมนัสคัสผสมเข้าไป แล้วก็ทำการหมัก หมักเอาไว้ สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงค่ะ เราหมักส่วนประกอบใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นพวกสารบำรุงดีๆ ที่มีอยู่ในส่วนประกอบอยู่แล้ว ก็จะทำให้สารบำรุงนั้นยิ่งทวีคูณขึ้นอีกค่ะ แล้วก็อยากให้สนใจกับส่วนประกอบที่มีชื่อว่า Anti Sebum P ค่ะ อันนี้คืออะไรคะ คือส่วนประกอบที่ช่วยกระชับรูขุมขนให้เล็กลง และกำจัดไขมันบนใบหน้า ลองใช้ Cleansing Oil ในการดูแลไขมันบนผิว และรูขุมขนด้วยตัวนี้ตัวเดียวดูสิคะ งั้นเรามาดูความสามารถในการทำความสะอาดของ Cleansing Oil กันดูค่ะ ตอนนี้ฉันใช้เมคอัพแบบกันน้ำอยู่ค่ะ ให้ลองสมมุติว่าฉันลงเมคอัพบนเปลือกตาไปแบบนี้ ฉันเขียนดินสอโดยลงน้ำหนักมือกดลงไปให้เข้มเลย ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแบบกันน้ำหรือ tint ที่เราใช้เป็นประจำ มันจะทำความสะอาดได้มากแค่ไหน ฉันจะลองกด oil แล้วค่อยๆนวดค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ เราจะรู้สึกว่าเมคอัพค่อยๆละลาย ดูสิคะ หลังจากนั้นเราก็ล้างหน้าได้เลยค่ะ แต่นี่ฉันไม่สามารถล้างหน้าได้ตอนนี้ ฉันก็เลยจะลองใช้ทิชชู่เช็ดดูนะคะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ สามารถ cleansing ได้อย่างสะอาดเลยแล้วค่ะ ผ่านการทดสอบแล้วว่าการกระตุ้นผิวต่ำสามารถใช้ได้อย่างวางใจเลยละค่ะ ทุกคนก็คงสงสัยถึงราคาของ cleanser ทั้ง สาม ตัวนี้ใช่ไหมคะ ฉันจะบอกทีละตัวนะคะ อย่างแรก Atomy My Cleansing Water ราคาสมาชิก สี่ร้อยแปดสิบ บาท หกพันห้าร้อย พี วี ค่ะ ส่วน Atomy Deep Pure Cleansing Oil หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย วอน หกพันสองร้อย พี วี ค่ะ แล้ว Atomy Cleansing Wipe ราคา สองพัน วอน เจ็ดร้อย พี วี ค่ะ คำที่เขาพูดกันว่าการคลีนหน้าสำคัญกว่าการเมคอัพ เคยได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ วิธีทำความสะอาดทั้งตา ปาก รวมถึงผิวให้หมดจด ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แถมยังอุดมไปด้วยส่วนประกอบที่น่าเชื่อถือและไว้วางใจได้ อยากให้ทุกคนเลือกใช้ cleansing ทั้ง สาม ตัวนี้ของ Atomy ดูนะคะ ฉัน Atomy Curator ชอนอูจองค่ะ